สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The Lover เข้ามานะครับ จะเป็นภาพของคู่รักที่จูบกลับมาจับมือกันนะครับ กลับมาเหมือนกับกุมมือในความสัมพันธ์ของกันและกัน ฉัน The Lover ใบแรกใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมว่าเหมือนกับนางฟ้านางสวรรค์น่ะ สิ่งดีๆที่เหมือนกับประทานพรประทานคู่รัก ประทานสิ่งที่เหมือนกับกุมมือเอาไว้ให้แก่กันและกัน ก็เลยทำให้ชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือว่าช่วงเนี้ยคุณเหมือนกับ puppy love ช่วงแบบ in love กับความรักที่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม นางฟ้านางสวรรค์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับหรือดวงชะตาของชาวราศีเมษเอง ตัวตนของคุณเองนะ มันเหมือนกับกำลังได้ค้นพบความหมายของคำว่ารัก ค้นพบสิ่งที่เห็นไหมแผ่นดินที่มันแห้งแล้งอะแต่มันกลับมาอุดมสมบูรณ์ตรงบริเวณของคุณในพื้นที่ของคุณอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยเหมือนกับคุณได้กลับมาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นเริ่มมีการชุ่มชื่นหัวใจ มีการที่เหมือนกับอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีการที่เหมือนกับพบเจอความรัก ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมษค่อนข้างจะมีความรู้สึกที่มีคนเข้ามารักเมตตาตกหลุมรักคุณนะครับ คนที่เลิกลากันไปเนี่ยมีไพ่ The Moon เข้ามา เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ในพลังงานลบๆพลังงานมืดๆหรือคนรักของคุณเนี่ยทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเช่นการทำอะไรที่มันปิดบังโกหกหลอกลวงนะครับ หมายถึงการนอกใจด้วยนะ แต่ The Moon หมายความว่าคนรักของคุณเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนอ่ะแต่เห็นไหมคุณยังถือคบเพลิงอ่ะ สิ่งเดียวที่เขาไม่สามารถทำร้ายได้ The Lover เข้ามาครับ ก็เลยนำไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าต่อให้มีปัญหาไกลเท่าไหร่ต่อให้ระยะทางไกลแค่ไหนอ่ะมีปัญหาอะไรมาคั่นกลางระหว่างคุณสองคน มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแทรกกลาง มีสิ่งไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ตาม กับคนที่คุณรัก The Lover ครับ กับไพ่ใบนี้ The Moon ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใดอ่ะ ก็เลยตอบว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าตราบใดถ้าเกิดเขายังรักคุณตราบใดถ้าเกิดยังมีคำสัญญาที่ดีต่อกันตราบใดที่ยังมีความรู้สึกที่ยังมีรักแท้แก่กันเนี่ย เราก็จะรักแค่เขา เราก็จะรักแค่เธอ เหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับดวงชะตาชีวิตของคุณสองคนเนี่ยขีดเขียนให้กันเป็นคู่รักรักแท้ของกันและกัน มันเสียกันไปไม่ได้ มันเป็นความรักที่เป็น The Moon หมายความว่าต่อให้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใดนั่นเอง ฉะนั้น The Lover ใบนี้หมายความว่าความรักของคุณสองคนเนี่ยเป็นเสมือนกับความรักที่จะผ่านจุดที่มัน ไพ่ The Moon ครับ ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าการผ่านจุดที่มันจมทุกข์ผ่านจุดที่มันไม่ดี ไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนสุดท้ายเนี่ยรักแท้ The Lover ใบเนี้ยมันบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงชะตาของชาวราศีเมษเนี่ยคุณอยู่ในที่ของคุณก็พอแล้ว คุณพยายามอยู่ในที่ของคุณนะครับทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้เจอแสงสว่าง จุดไฟขึ้นมาใหม่ จุดพลังงานดีๆ จุดชีวิตตัวเองขึ้นมาใหม่ สิ่งเหล่านี้คือ The Lover มันจะมีรักแท้ที่กลับมาหาคุณ มันจะมีรักแท้ที่กลับมาตามหาคุณ พอไพ่ไปที่สามใบต่อมาคือไพ่ของ King of Swords หรือพระราชาถือดาบ จะเห็นภาพของคนคนนึงก็ถือดาบไว้ในมือแล้วเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับคนที่เคยปล่อยคุณไป คนที่เขาเหมือนกับเป็นนกอินทรีด้วยเห็นไหมใส่พระใส่มงกุฎพระราชาถือดาบหรือ King of Swords ไปเนี้ย ก็เลยทำให้ว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยมักจะทำอะไรที่ไม่ได้คิดหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ การเคยปล่อยเคยทำร้ายคุณ เคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณเท่าไหร่ครับ แต่สุดท้ายเป็นเหมือนกับเขามาถือดาบในมือหมายความว่าเขาไม่ยอมเจ็บเขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอก เขารู้ว่าถ้าเกิดเขาเสียคุณไปเนี่ยเขาจะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนกับการที่ มันเสียสิ่งที่มันเป็นคู่แท้คู่ชีวิตคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขคนที่แก่ไปด้วยกัน คนที่เป็นรักแท้คู่ชีวิตของกันและกัน ฉัน King of Swords หรือพระราชาถือดาบใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษเดี๋ยวว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับไพ่สามใบนี้คือต่อให้เหมือนกับความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับ ต่อให้นานเพียงใด รักแท้ The Lover ก็ยังคงเป็นรักแท้ต่อให้เหมือนกับจะทำร้ายกันไปเปลี่ยนแปลงกันไป ถ้ารักกันจริงเนี่ยยังไงก็กลับมายังไงก็เป็นคู่กันนะครับและสุดท้าย King of Swords หมายความว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยที่ทำร้ายหรือทำไม่ดีคุณไปเนี่ยกลับมาเป็นคนดีคนเดิมด้วยนะ เพราะจะเห็นภาพของ Knight of Swords หรืออัศวินถือดาบอัศวินถือดาบเห็นไหมเขาขี่ม้าสีขาวเหมือนกับใส่ชุดอัศวิน มาปกป้องมารักษาความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ก็เลยตอบว่าความรักของชาวราศีเมษว่าคุณจะมีปัญหาคนรักหรือว่าทะเลาะกันไปมีปัญหาอะไรที่มันไม่ดีไพ่ The Moon เป็นพลังงานที่ลบนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องการที่ทำผิดศีลผิดธรรมก็ได้โกหกนอกใจหรือทำสิ่งที่มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะ โกหกปิดบังหลอกลวง แต่ไพ่ใบนี้คือไพ่ของอัศวินถือดาบหมายความว่าการกลับใจครับ ก็เลยตอบว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ย พอรู้เขาจะเสียคุณไปจริงๆ พอเขารู้ว่า King of Swords เขากำลังทำลายรักแท้หรือทำลายสิ่งที่มันกำลังจะสูญเสียความรักความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่มีคุณค่ามันคือรักแท้มันมีค่ามากกว่านั้นน่ะมันมีค่ามากกว่าเงินทองมันมีค่ามากกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีเงินสิบล้านคุณมีเงินร้อยล้านบางทีคุณหารักแท้ไม่ได้นะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่า The Lover กับไพ่ King of Swords หมายความว่าคนรักของชาวราศีเมษ มีการกลับใจ มีการเปลี่ยนแปลงใจที่ดีที่ผ่านการที่โดนสิ่งที่ไม่ดีครอบงำโดนสิ่งที่โดนของ โดนสิ่งที่ชั่วร้ายครอบงำจะปรับใจเป็นการที่กลับมารักษากลับมาเปลี่ยนแปลงกลับมาแก้ปัญหา และทำให้ดีกว่าเดิม ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีเมษจะกลับมาการที่ support กลับมาดูแล กลับมาเคลียร์ปัญหากลับมาแก้ปัญหาเพื่อคุณ กลับมาต่อสู้เพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาชาวราศีเมษหลายท่านอาจจะเป็นไพ่ Two of Swords เข้ามาด้วย คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มแบบไม่เอาแล้ว เริ่มแบบเจ็บมากๆ เสียใจมากๆ จนรู้สึกว่า Two of Swords คือการแบบเริ่มนิ่ง เริ่มอยู่ที่ของเราอะ ฉันไพ่สองดาบหรือ Two of Swords ใบนี้ทำนายว่าความรักของชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยเริ่มที่จะเหมือนกับสงบและอยู่ในพื้นที่ของเรา หรือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มได้รับการปกป้องตัวเองเพราะ เจ็บมาเยอะตาบอดมาเยอะ ถูกทำร้ายมานานนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีเมษว่าถ้าเกิดคุณไม่กลับไปเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับ The Lover นะครับและอัศวินถือดาบนะครับ The Moon เข้ามา เปรียบเสมือนกับไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณจะผ่านพ้นจุดที่ไม่ต้องกลับไปหาความมืดบอด ไม่ต้องกลับไปตาบอด ไม่ต้องกลับไปหลงผิดแล้วนะ ฉะนั้นนี่คือไพ่ของการที่ชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย มันคือการตื่นรู้ การออกมาจากพลังงานลบ การออกมาจากความชั่วร้ายความเลวนะครับ ออกมาจากความรู้สึกที่มันเหมือนกับเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันตกต่ำนรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเจอสิ่งที่เป็นเหมือนกับอัศวินขี่ดาบถือดาบขี่ม้าขาว เจ้าชายขี่ม้าขาวนำพาความรักรักแท้ที่เหมือนกับดวงชะตาของคุณ หรือตัวตนของคุณเองเนี่ย มันทำให้คุณได้พบเจอความรักที่เหมาะสม รักแท้ที่เป็นรักแท้จริงๆ คู่แท้รักแท้เลยนะ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะห่างกันไปเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเจ็บมาแค่ไหน นี่คือรักแท้ที่ดวงชะตาหรือหรือ Lover คู่สวรรค์ ใครนับถือศาสนาคริสต์นะครับ ทูตสวรรค์นะครับ บุพเพสันนิวาสนะครับ โชคชะตานำพามาให้กับคุณ แต่ส่วนถ้าใครก็ตามนับถือศาสนาพุทธเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงชะตาของตัวคุณเองหรือการกระทำของคุณเองเนี่ยนำพาให้คุณได้พบเจอรักแท้ที่เป็นของคุณจริงๆ และคนคนนั้นเนี่ยมีการที่เข้ามาเหมือนกับ protect ปกป้อง เขาจะไม่มีวันที่ทำร้ายคุณ ถ้ามันคือรักแท้ ยังไงก็จะไม่แพ้สิ่งใด ยังไงก็จะสามารถเอาชนะความเจ็บความเสียใจ ความทุกข์ที่คุณเคยเจอมาได้ ฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีเมษว่าคุณจะเจอคนรักที่นำพา หัวใจกลับคืนมาครับ Page of Pentacles หรือเด็กถือเหรียญ คุณจะได้รับคุณค่าของตัวเองกลับคืนมา ฉะนั้นการที่ได้รับเหรียญหรือได้รับรางวัลเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับชาวราศีเมษช่วงนี้ดวงชะตาคุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆในการที่มีคนรักเข้ามามั่นหมาย แต่งงานการลงอยู่ด้วยกันลงหลักปักฐานด้วยกัน การสร้างการเงินความมั่นคงในชีวิต เช่น ดูแลเรา ดูแล support เรา ทำให้รู้สึกว่าตัวเองได้มีคุณค่าได้ฮิวใจ และเหมือนกับเป็นสิ่งดีๆ เด็กถือเหรียญ หรือ Lover เป็นสิ่งดีๆของกันและกันนะครับ มันเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์จริงๆในพื้นที่ของคุณสองคน ฉะนั้นเด็กถือเหรียญ The Lover ใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมษตกช่วงนี้วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ดวงชะตานะหน้าเมตตาเหมือนกันนะครับ ใครหลายๆคนถ้าเกิดนับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็จะมักจะเป็นเหมือนกับสวดบทที่เหมือนกับส่งเสริมหน้าตาส่งเสริมดวงนะครับ บทนะเมตตานะกรุณาปานีอะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวข้องกับการที่สัพเพสัตตานะครับเขาเรียกแผ่เมตตาก็ส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเองหรือตัวตนของคนที่สวดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีจิตที่เมตตาใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็เมตตารักดูอุปถัมภ์เราฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ใครเห็นใครก็รักเหมือนตอนนี้คุณก็ได้รับสิ่งดีๆนะครับมีคนรักคนเมตตาเยอะและเด็กถือเหรียญคือเรื่องของการเงินที่จับต้องได้มากขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมษหลายคนว่ามีโอกาสได้รับโชคลาภลาภลอยอะไรที่มันเป็นทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ที่มันจับต้องได้การลงทุนการลงแรง เด็กถือเหรียญหมายความว่า โชคที่มันเหมือนกับเงินทองไหลมาเทมาเงินทองที่มันจับได้จริงๆอ่ะนะครับการได้รับเงินทองจากคนรักจากคนที่การกระทำของเราด้วยนะมือจับเหรียญจากการที่เราประสบความสำเร็จจากคนที่เข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเลยมันเป็นความรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นในพื้นที่ของเราชีวิตของเราดีขึ้นไม่ต้องไปเจ็บไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปอยู่ในพลังงานลบๆแล้ว ที่ผ่านมา มัน The Moon อะ มันดิ่งมันอยู่มานานแล้วมันอยู่กับสิ่งที่เลวร้ายมานานอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีมานานแล้ว ฉะนั้น Two of Swords กับไพ่ The Moon หมายความว่าคุณตัดใจคุณพ้นทุกข์คุณอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคุณก็ออกมานะถ้าคำทำนายนี้มันดีกับคุณคุณก็รับไว้นะแต่ถ้าเกิดมันไม่ดีคุณอาจจะมองว่าคุณไม่เอาก็ได้เพราะนี่มันคือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษที่ขึ้นอยู่กับทางสายกลาง ตามหลักศาสนาเช่นกันและใครนับถือศาสนาคริสต์มันก็ขึ้นอยู่กับการที่ความเชื่อการที่เหมือนกับทูตสวรรค์อยากจะบอกคุณแบบนั้นหรือศาสนาอิสลามนะครับก็อยากจะบอกคุณว่าชีวิตของคุณต้องดำเนินการต่อไปนะด้วยการที่ตั้งมั่นตั้งใจในการกระทำของเราเชื่อในการกระทำของตัวเองนะครับทำเพื่อสิ่งที่เหมือนกับเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราด้วยประมาณนี้ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับมาดูไพ่สามใบนี้ของชาวราศีเมษกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงบ้างในเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวขอย้อนไปดูไพ่หกใบนี้กันก่อนเพื่อสรุปให้กับคนที่ดูคลิปนี้หรือว่ารับฟังการทำนายเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตรับพลังงานดีๆนี้ไปด้วยเหมือนที่ผมพิมพ์คำทำนายว่าเออผมขออวยพรนะนั่นคือผมอ่านและผมพิมพ์ให้ทุกคนนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาไพ่ The Moon หมายความว่าใครก็ตามที่รู้ตัวว่า มันคือความรักแท้ที่เสียไปจริงๆอะถ้าเกิดรอแล้วหรือเจ็บแล้วหรือทำดีแล้วเนี่ยสุดท้ายเราเตือนสติเขาแล้วแล้วเขาไม่มีสติเนี่ย ถ้าเกิดเลิกลาไปจนคุณรู้สึกว่าหายเจ็บหายเสียใจทนเจ็บไม่ไหว คุณก็ตัดใจนะคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณนะคุณก็อาจจะมีการนั่งสมาธิใช้ศีลสมาธิปัญญาในการดำเนินชีวิตได้นะ ฉะนั้น Two of Swords หมายความว่าใครที่รู้สึกว่าเจ็บแล้วเสียใจแล้วทนมานานแล้วเนี่ย ตัดสินใจออกมาเจอสิ่งดีได้นะขอเพียงให้คุณเข้มแข็งขอเพียงคุณใจแข็งแต่คนรักของคุณเนี่ย จะกลับมานะเขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอกแต่คุณเนี่ยพ้นทุกข์หนทางแห่งการพ้นทุกข์แห่งการแห่งการดับทุกข์เป็นของทุกคนนะเป็นของทุกคนที่ เขาเรียกว่าอะไรรู้รู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับอริยสัจสี่เนี่ยทุกข์มันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องธรรมะมากเพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายดวงชะตานะกันผมแนะนำชาวราศีเมษช่วงนี้คือการที่ถ้าคุณไม่กลับไปคุณจะพ้นทุกข์แต่ถ้าเกิดคุณสูญเสียความรักหรือมีปัญหาความรักและไพ่สองดาบหมายความว่ายังไม่นานเกินรอยังเจ็บยังเสียใจยังเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปอยู่และมีปัญหากันเนี่ย คนเนี้ย The Lover เลยนะกลับมาเพราะรู้สึกว่านี่คือรักแท้กลับมารู้สึกตัวกลับมาได้สติ นะครับกลับมาเหมือนกับกลับตัวกลับใจเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรกลับใจได้อะเปลี่ยนแปลงได้กลับมาเป็นคนดีคนเดิมและทุกอย่างตอนนี้เด็กถือเหรียญเข้ามาหมายความว่าเขาทำดีขึ้นเขามองที่จุดเป้าหมายของคุณเขาเลือกคุณนะนี่คือไพ่ของการที่ชัดเจนแล้วว่าคนรักของชาวราศีเมษกลับมาเพราะนี่คือการชีวิตที่คุณดูแลเขา support เขาด้วยนี่คือสิ่งดีๆด้วยเพราะเขารู้เลยว่าถ้าเกิดคุณเสียคุณเขาไปคุณเลิกลาเขาไปหรือว่าเขาเสียคุณไปเนี่ย ชาวราศีเมษการเงินการงานชีวิตของคุณเนี่ย ปังขึ้นเพราะไพ่ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมเนี่ยมันขึ้น Queen of Wands เข้ามา จะเป็นภาพของดวงการงาน ผู้หญิงถือไม้เท้าผู้หญิงถือความมั่นคงถือความมั่นใจโฟกัสเรื่องความเข้มแข็งของชีวิตตัวเองมากขึ้นชาวราศีเมษเนี่ยเป็นชาวราศีธาตุไฟ นะครับดวงชะตาของคุณช่วงนี้ก็เลยเหมือนกับคนที่เวลาตั้งใจทำอะไรก็ทำที่สุดรักที่สุดทนเจ็บที่สุดแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสเรื่องการงานจนปังไปเลยเป็นกลายเป็น working woman working man อะไรเงี้ยขึ้นมาเลยนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่าการเงินของชาวราศีเมษและการงานของคุณเนี่ยโดดเด่น นะครับพอชีวิตของคุณเริ่มตั้งมั่นดีความสุขอยู่ในที่ของเราเชื่อมั่นในความรัก The Lover ครับ แนะนำชาวราศีเมษเลยว่าเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ขอให้เชื่อมั่นในรักแท้ไม่แพ้สิ่งใดอะเชื่อมั่นเอาไว้เชื่อในมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากระทำเอาไว้ นะครับเชื่อการกระทำของเราเองก็ได้นะไม่ต้องเชื่อคำทำนายก็ได้แต่สิ่งที่คุณจะได้รับคือ Queen of Wands หมายความว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากคุณไป จะกลับมาเลือกคุณจะกลับมาเพราะรู้ว่าเนี่ยคือความรักที่คุณสามารถดูแลเขา พอไม่มีคุณเขาก็ลำบากพอไม่มีคุณเขาก็เหมือนกับเห็นไหมถือดาบในมืออ่ะมันถือดาบหนักขึ้นมันเจ็บมากขึ้นมันมีปัญหาชีวิตมากขึ้นแต่คุณเนี่ย เลือกได้นะว่าจะกลับไปหรือเปล่าเพราะการกลับมาของคนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเป็นการกลับมา The Judgment ด้วยเป็นคนเมตตาหรือเปล่านะครับเพราะ The Judgment หมายความว่าเป็นการกลับมาขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือขอการยืมเงินขอกลับมาแบบแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดพลาดกับคุณหรือทำไม่ดีกับคุณไปอ่ะ ฉะนั้น The Judgment หมายความว่าการให้อภัยของกันและกันครับผมทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีเมษกับคนที่คุณรักว่าอย่างน้อยนะต่อให้ไม่กลับไปรักกันหรือไม่ให้กลับไปดีกันเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไม่กลับไปหากันและกันแล้วก็ตาม คนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือคนที่ทำไม่ดีคุณไปและเคยมีคำเวรกรรมต่อกันไปเนี่ย The Judgment มันมีการอโหสิกรรมมันมีการให้อภัยกันและกันมีการที่เหมือนกับหลุดพ้น ปล่อยผ่านนะครับปล่อยจอยอะไรเงี้ยซึ่ง The Judgment มันคือความรู้สึกที่เฮ้ยต่างคนต่างไปเริ่มต้นต่างคนต่างไปทางของกันและกันแต่อย่างน้อยมีคำว่า The Judgment หมายความว่าวันนี้ ตอนนี้ จากนี้ไปเนี่ย มันเข้าใจกันแล้วมันมีคำขอโทษมันมีคำอโหสิมันมีการขออภัยทานขออภัยขออโหสิกรรมต่อกันแล้วกันแล้วนะ ฉะนั้น The Judgment หมายความว่าสิ่งที่มันเข้าใจกันมากขึ้นในตอนนี้นั่นเองต่อให้คุณจะแบบกลับหรือไม่กลับอย่างน้อยคุณสองคนมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ รับรู้ได้ว่านี่คือความรักแท้นี่คือความรักแท้ที่มัน เข้าใจเราแล้วนะประมาณเนี้ยแล้ว The Judgment หมายความว่าชาวราศีเมษมันคือไพ่ของการที่บอกคุณด้วยว่าเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย มันคือการที่คุณหลุดพ้นจากพลังงานที่สุริยุปราคาของดำของชั่วร้ายของเลวหรือสิ่งที่มันไม่ดีคำทำนายที่มันไม่ดีเนี่ยคุณหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว ฉะนั้น The Judgment หมายความว่าพลังงานที่มันแบบได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นได้รับข่าวสารที่ดีนะครับในเดือนตุลาคม ฉะนั้นชาวราศีเมษตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับมันเหมือนกับการที่เราได้รับพลังงานดีอย่างใดอย่างหนึ่งคำทำนายดีๆที่ผมทำนายให้เช่นกันและ The Judgment เนี่ยมันเป็นเกี่ยวข้องกับการที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเทวดานะครับทูตสวรรค์นะครับพระเจ้า อยากจะอวยพรอยากจะบอกคุณเหมือนกับพระเจ้าสถิตกับท่านอะไรเงี้ยถ้าเกิดศาสนาคริสต์นะพอดีผมอาจจะอยู่โรงเรียนสหด้วยโรงเรียนศาสนาคริสต์ด้วยศาสนาพุทธด้วยถ้าเกิดทำตามศาสนาพุทธเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าผลบุญหรือสิ่งดีเนี่ยผลดีของคุณเนี่ยได้เจอสิ่งดีๆได้เจอความรักได้เจออะไรที่มันแบบจับต้องได้แล้วนะการเงินการงานชีวิตความรัก ค่อนข้างจะเหมือนกับกลับมาโฟกัสมันแล้วได้รับสิ่งดีๆเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือพบเจอ King of Cup ผู้ชายที่อบอุ่นผู้ชายที่เคยถือดาบในมืออะ ทำนายไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมากับชาวราศีเมษวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ถือดาบเห็นไหม เขาเปลี่ยนมาถือหัวใจถือความรักถือถ้วยอะรอคุณ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักที่ทำไม่ดีหรือทำร้ายคุณไปหรือใครก็ตามที่เจอความรักที่มันร้ายมา เจอพระราชาถือถ้วย คนที่สงบอุ่น คนที่แบบเนี่ยต่อให้คลื่นมาซัดต่อให้มีปัญหาถาถม ต่อให้มีการการทำร้ายกันเท่าไหร่ ต่อให้มีระยะทางไกลแค่ไหน เขากลับมาเป็นความรักที่ดี เขากลับมาเป็นคนดีคนเดิม เขากลับมาเพราะรักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ฉัน King of Cup หมายความว่าการพบเจอความรักที่ดีขึ้น การพบเจอความรักแท้ ผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ การผ่านอุปสรรคเรื่องความรัก และเจอความรักที่เป็น The Lover กับ King of Cup คือการช่วยเหลือห่วงใย การพบเจอคู่ชีวิตที่กลับมาดูแลใส่ใจกันและกันและสร้างชีวิตให้กับคุณ หมายถึงการที่ พบเจอคนรักที่อุปถัมภ์ด้วยนะ คนรักที่เข้ามา support จับต้องได้ รักมากดูแลมากช่วงนี้ค่อนข้างจะ puppy love in love นะครับมากๆเลย การพบเจอรักแท้มากๆของชาวราศีเมษเลยแหละมันเปรียบเสมือนกับการรักษาเยียวยาแผลใจของคุณเลยนะ จากคนที่เคยเจอปัญหาเรื่องความรักมา คุณจะเจอผู้ชายแบบนี้ นะครับ เปิดรับหน่อย เพราะว่าหลายๆคนอยู่ในพลังงานมืด อาจจะไปดิ่งร้องไห้อยู่ ทุกข์ใจนะครับ ซึมเศร้าเสียใจร้องไห้เจ็บอยู่ หลายๆคนเป็นแบบนั้นเพราะรักมาก ทุ่มเทมาก ทนเจ็บมาเยอะ ครึ่งชีวิตเลยนะที่สูญเสียไปอ่ะ แต่อีกครึ่งชีวิต ยังมีคนรักคุณมากมาย ยังมีคนต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตยังมีคุณค่ากว่านี้ครับ ฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ Four of Cup หรือสี่ถ้วยครับ นี่คือไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีเมษแต่ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการกลับไปหาความรักแท้ของคุณเนี่ย เพราะเขารักตัวเองมากกว่า ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณเลือกได้นะที่คุณจะกลับหรือไม่กลับ แต่คนรักของคุณสุดท้ายเขาจะกลับมารักคุณ กลับมาเลือกคุณ แต่คุณเนี่ย เห็นไหม คุณเจ็บไปเท่าไหร่ คุณเสียใจไปเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปแล้วมีการหยิบยื่นสิ่งดีต่อกันอยู่ มีการพูดคุยติดต่อ หรือมีการที่เขายังกลับมารักษาได้อยู่เนี่ย ไพ่ใบนี้แนะนำว่าอาจจะเป็นการที่ส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ หรือแท็กไปหาเขา หรือไม่ต้องก็ได้ หรือพูดกับเขาเองก็ได้นะ รอเขาระยะเวลาช่วงนึงประมาณ สองถึงสี่ เดือนถึงหกเดือน แต่ถ้าเกิดมันเกิดจากนี้ไปแล้ว มันไกลแล้วเนี่ย คุณก็เลือกได้นะที่ว่าต้องไม่ต้องกลับไปเจ็บ ไม่ต้องกลับไปทุ่มเท เพราะรักแท้ที่คุณหยิบยื่นให้เขาไปเนี่ย มันมีแค่ครั้งเดียว ให้ไปแล้ว จนเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาควรจะรักคุณ คนรักกันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มีปัญหาอะไร มีอุปสรรคอะไร มีการนอกใจหรือมีคนอื่นเข้ามาเนี่ย เขาก็จะกลับมาเลือกคุณ กลับมารักษาคุณ กลับมาเลือกรักแท้ ถ้ามันเป็นความรักแท้จริงๆ เป็นคู่แท้คุณจริงๆ แต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมา คุณก็จะเจอความรักที่มันเหมาะสมในที่ของคุณ ทั้งการงานการเงินที่ดีขึ้นด้วย นะครับจนช่วงนี้ชาวราศีเมษเรื่องการงานเรื่องการเงินของคุณมีเด็กถือเหรียญเข้ามาหมายความว่ามีโอกาสได้รับเงินก้อนรางวัลของขวัญอะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวข้องในช่วงนี้เป็นต้นไปเลยนะ ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ก็เหลืออีกไม่นานแล้วจะเกิดขึ้นนะ ฉันจงเชื่อมั่นเอาไว้ทั้งเรื่องการกระทำความคิดทัศนคติที่ดีด้วยอย่าไปคิดลบนะครับอย่าไปอยู่กับพลังงานที่มันมืดบอดประมาณนี้ ไพ่ออราเคิลครับ แนะนำชาวราศีเมษว่า The Tinder Box Holder ครับเป็นไพ่ของการแนะนำชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ว่า จงเยียวยาตัวเองจงรักษาตัวเองนะครับเราเจ็บปวดเราเสียใจเราร้องไห้แม้วันนี้ชีวิตไม่เป็นดั่งใจอ่ะอาจผิดหวังท้อแท้เมื่อใด ฟังคลิปนี้ลองมีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะ เยียวยาตัวเองร้องไห้พอร้องไห้กับฉันร้องไห้กับคลิปนี้ แล้วเริ่มต้นใหม่ยังไม่สายนะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเรื่องความรักคนที่คุณรักมีปัญหาอะไรกันก็ตาม รักษากันได้นะไพ่ใบนี้ทำนายแบบนั้นแนะนำแบบนั้น ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ส่งของขวัญมาให้ทาง YouTube นะครับ พวก Super Sticker หรือว่า คำขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเป็นเหรียญเป็นอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ส่งของขวัญมาทาง TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ